เหม็นมาเองเลยพี่น้องวันนี้ นี่เหม็นมาเองเลย <laughs> ลูกบ้าวมาเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอหั่นให้กิน พอดีเตรียมเนื้อมาพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งกินโอ้โหกินแล้ว นี่มากินข้างบนนี่เดี๋ยวพอ จัดการให้ <coughs> กะว่าจะมา เอาเนื้อมาลาบนะพี่น้องเนาะ มาเหม็น ให้เหม็นกินก่อนเลยคนค่อยกินแล้ว อันนี้เอาลูกเอา อันนี้ เตรียมเนื้อว่าจะมาลาบพี่น้องเหม็นมา <laughs> ได้ยินเสียงเอาลูกเอา เอาไหมนี่ทำไมไม่ร่อยเหรอเนื้อนี่ไม่ชอบเหรอชอบหมูเหรอ ชอบหมูหรือชอบอะไรจ้าลูกเอา เออกินเลย จัดเลยจัดเลยจัดเลยลูกเบ้า <laughs> รีบไปรีบมาว่าแบบนี้ ติดเศร้าไหมช่วงนี้ หืม มาพอทุกมั้งได้ไหมอ่ะหืมให้เราทุกกันได้ไหมเอ๋หันหน้านี่ เอากินเลย กินเลยกินให้อิ่มเลย กินได้กินได้อันนี้เอาพอป้อนอ่ะ เอา เหม็นเขาจะเก่งมากนะเขาได้ยินเสียงเราแล้วเขาก็จะนั่นเดี๋ยวพ่อเช็ดเช็ดนี้ให้ที ไม่อยากกวนเขามากกลัวเขาหนี เอาลูกเอากินก่อนเออ วันนี้บุฟเฟ่เนื้อนะวันนี้เนาะ เดี๋ยวซื้อยาฆ่าพยาธิมาให้กินแล้วเนี่ยกินแต่ของสดแล้วก็เหม็น กินลูก <laughs> มาแล้วเหม็นมาหาแล้ววันนี้ เนาะพ่อก็หิวข้าวเหมือนกันแล้ววันนี้เอา กินเข้าไปลูก กินอะไร ไม่ได้มามั้งวันนี้ นั่นอะไรติดนะวะ กินเลยอืม <laughs> คิดถึงน้องเออทำให้น้องจิ๊กใบหูพอแล้วแล้ว เอากินก้อนเราค่อยเล่นกัน อ่ะ นี่ นี่ มาได้มั้งวันนี้หืม นี่อะไรติดนะนี่อ่ะก้มทำไมนี่ พอเยอะมั้งก็ทำเป็นก้มหน้า เอาเลย นี่กินตะลูกอ่ะ กินสิ กินเร็วๆพอจะพอหิ้วเหมือนกันนะเนี่ย กินอะไรอิ่มจ้ะ อิ่มเร็วปึ๊ดละ เดี๋ยวพอไปใส่กรุ๊ปไปหายนะ พอจะเล่นด้วยนะเขาจะก้มหน้าทันทีเลยพี่น้องเห็นไหมไหมอะไรก้มหน้าไม่รู้เขาเป็นอะไรก่อน เอากินกินก็พอไม่กวนแล้ว อืมกินเลย จวบเข้าไป บับเข้าไป บางทีก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงเขาที่ได้ให้เขากินเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าเลี้ยงปล่อยเลี้ยงปล่อยเพื่อนไปตามปกติเพื่อนเลยตามสบายตามใจเพื่อน วันไหนเพื่อนมากินก็เอาให้กินวันไหนไม่มาก็ไม่มีฮะไม่ได้ให้ อันนี้ อ่ะ อ่ะ กินเลยลูก กินเข้าไป ถ้าได้ยินเสียงแล้วเช้าๆเขารออยู่อะถ้าจริงๆ อ่ะลูก เห็นไหมเดี๋ยวพอไปใส่กรุ๊ปไปหายอ่ะ แบ่งกันกินอาจจะเพิ่งไปไปแล้วพี่น้องไปแล้วถ้าแบบนี้คือไปแล้วมาเล่นกันก้อนค่อยไปไหมลูกหืม หืมหืมก้มหน้าทำไมอ่ะ หืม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  เราจะแกล้งกันนะพอถึงเวลากินอิ่มแล้วทุกคนเราจะเล่นกันแล้ว เพื่อนก็รู้จักนะพี่น้องนะ เหม็นนี่นะไม่ใช่จะไปหาใครง่ายๆนะเพื่อนบินหนีนะถ้าไม่ใช่เบาอันนะ เอาลูกอ่ะ อีกสักคำไหม อิ่มแหละ เป็นยังไงวันนี้ เป็นยังไงบอกอาการมาหน่อยคนไปแล้วพี่น้องไปแล้วนึงไปแล้วไปที่เดิม ไปแล้วบายบายพี่น้อง เดี๋ยวพอไปใส่กรุ๊ปไปหายนะ